เพื่อนๆที่เลี้ยงกระต่ายเคยรู้ไหมว่าอึที่น้องอึออกมานั้นมีกี่ประเภทอะไรบ้าง และอึแบบไหน ที่เป็นสาเหตุทำให้น้องตายหรือเสียชีวิต เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูกันว่าอึของน้องมีกี่อย่าง มีกี่ประเภท เกิดจากสาเหตุอะไร แล้วสามารถแก้ไขปัญหาอึเหล่านั้นได้อย่างไง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันนะครับ อึที่เราจะแบ่งออกวันนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 6 แบบ 6 ประเภทด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คืออึกลมนะครับ หรืออึปกตินะครับ อึเม็ดไม่เท่ากันนะครับ ที่มีขนาดไม่เท่ากัน อึพวงองุ่น อึนี้บางคนอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะครับ อึสายสร้อย เกิดจากขนนะครับ อันนี้ อึยาสีฟัน เกิดจากการผิดปกติทางระบบทางเดินอาหารนะครับ อึเหลวนะครับ อันนี้อาการนี้อันตรายมากๆ อึนี้ และอึสุดท้ายนะครับ ก็คืออึไม่มีครับ อันนี้ก็อีกอย่างอาการครับ ภัยเงียบของน้องกระต่ายเลยนะครับ การกินอาหารของน้องก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็นสิ่งที่ เราควรสังเกตแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูอึแต่ละประเภทกันนะครับ อึปกตินะครับ อึปกติจะเป็นอึที่มีขนาดเท่ากัน มีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม มีความชุ่มชื้น ไม่แห้ง แข็งจนเกินไป เกิดจากการได้รับไฟเบอร์ที่พอดี น้ำปริมาณที่เพียงพอ และก็เกิดจากระบบย่อยอาหารที่ดีนะครับ อันนี้ถ้าใครดูแลดีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อึต่อไปคืออึขนาดไม่เท่ากันนะครับ มีขนาดใหญ่เล็กไม่เท่ากัน บางทีก็มีขนาดเล็กผิดปกตินะครับ เกิดจากทางเดินอาหารผิดปกตินะครับ หรืออาจมีแก๊สในกระเพาะอาหาร เราควรงดอาหารเม็ดนะครับ แล้วก็เพิ่มหญ้าหรือไฟเบอร์นะครับ เพื่อให้อึกลับมาเป็นอึปกตินะครับ อึต่อไปคืออึพวงองุ่น อึพวงองุ่นจะมีลักษณะนิ่มมันวาวกว่าอึปกตินะครับ ติดกันเป็นพวงคล้ายองุ่น เกิดจากการที่น้องดูดซึมสารอาหารและวิตามินบางชนิดไม่ทันนะครับ ในอึตรงนี้จะมีวิตามินแร่ธาตุและกรดอะมิโน จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์แก่น้องกระต่ายนะครับ อึตัวนี้น้องจะกินกลับเข้าไปนะครับ ส่วนใหญ่อึพวกนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เนื่องจากน้องจะกินกลับเข้าไปในเวลาที่เป็นช่วงเวลากลางคืนที่น้องกินอาหารนะครับ เราจะไม่ค่อยพบเห็นวิธี แก้ไขปัญหาอึให้กลับมาเป็นปกตินะครับ คือการลดอาหารเม็ด แล้วก็เพิ่มหญ้านะครับให้มากนะครับ เพื่อเพิ่มไฟเบอร์ให้กับน้องครับ อึตัวนี้ก็จะหายไปนั่นเอง อึต่อมานะครับก็คืออึสายสร้อยนะครับ อึสายสร้อยจะมีลักษณะ เรียงต่อกันเป็นสายสร้อยยาวครับ เกิดจากการที่น้องกระต่ายทำความสะอาดตัวเองครับ โดยการที่น้องเลียเข้าไปแล้วก็เผลอกินมันเข้าไปนะครับ จนทำให้มันเกิดเป็นสายสร้อยออกมา คือแบบนี้มีโอกาสที่จะเกิดการอุดตันทางเดินอาหารได้นะครับ วิธีช่วยลดการเกิดอึสายสร้อยนะครับ ก็คือเราต้องหมั่นหวีช่วยน้องนะครับ เพื่อ หวีเอาขนที่ ผัดออกนะครับ เพื่อลดการกินของน้องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการช่วยได้มากเลย และมีอย่างครับก็คือยาละลายก้อนอึนะครับ ตัวนี้ก็ สามารถใช้ได้แล้วก็เป็นผลดีด้วยนะครับ สังเกตนะครับ กระต่ายที่มีอึสายสร้อยส่วนใหญ่จะเป็นกระต่ายที่สะอาดมากๆเลย เนื่องจากเขาจะหมั่นทำความสะอาดนั่นเองนะครับ อึยาสีฟัน อึยาสีฟันนี้มีลักษณะคล้ายกับยาสีฟันนะครับ เหนียวแต่ไม่เป็นน้ำ เกิดจากการทานอาหารเม็ด ผักสด ผลไม้อบแห้ง หญ้าสด มากจนเกินไปนะครับ หรือได้รับโปรตีน หรือน้ำตาลมากจนเกินไป เกิดจากความเครียด ติดเชื้อทางระบบทางเดิน อาหารนะครับ หรือมีการเปลี่ยนอาหารฉับพลันนะครับ อันนี้ก็ เป็นอึที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับกระต่ายที่รับมาใหม่หรือย้ายบ้านมาใหม่ อาจจะเกิด อึแบบนี้ขึ้นได้ บ่อยมากกว่ากระต่ายที่เลี้ยงไว้แล้วนะครับ วิธีแก้ไขก็คือเพิ่มหญ้านะครับ ตัวหญ้าหรือเพิ่มไฟเบอร์ให้น้องนั่นเอง เดี๋ยวอึก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ อึต่อมานะครับก็คืออึเหลวนะครับ อึนี่คืออึที่อันตรายมากๆ ก็คือน้องมีอาการท้องเสียนั่นเอง มีลักษณะเหลวเป็นน้ำ มีเมือกปนออกมานะครับ หรือเกิดจากการที่กินผักสดมากจนเกินไปนะครับ มีการเปลี่ยนอาหาร แบบฉับพลันนะครับ จนทำให้น้องเกิดอาการท้องเสียได้นะครับ มีการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารของน้องนะครับ และต่อมาก็คือเกิดจากความเครียดได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ความเครียดในที่นี้ก็คือความเครียดจากการเปลี่ยนสถานที่ใหม่ๆ หรือมีการกลัวหรือหวาดกลัวสักอย่างครับ เกิดความเครียดทำให้ระบบทางเดินอาหารของน้องผิดปกติไปนะครับ อึตัวนี้จะเป็นอึที่มีความอันตรายมากนะครับ ต่อกระต่ายนะครับ จะเป็นอึที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ ได้ง่ายมากกว่าอึอีกประเภทหนึ่งนะครับ วิธีแก้ไขปัญหาก็คือ งดผักนะครับ งดอาหารเม็ด แล้วก็เพิ่มเส้นใยไฟเบอร์ให้น้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิธีแก้ไขแบบง่ายมากที่สุดที่เราทำได้นะครับ และอีกอย่างนะครับ อย่าให้น้องขาดน้ำเป็นเด็ดขาดนะครับ หาก 8 ชั่วโมง ผ่านไปแล้วอึของน้องยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ควรพบสัตวแพทย์โดยทันทีนะครับ อึต่อไปก็คืออึไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอึที่อันตรายมากๆ เป็นภัยเงียบสำหรับน้องกระต่ายนั่นเอง อึแบบนี้จะมีขนาดที่เล็กลงหรือไม่มีเลยนะครับ มีการหยุดกินอาหารของน้องนอนขดและมีเสียงกัดฟันของน้องนะครับ เกิดจากการที่ในท้องมีแก๊สนะครับ ลักษณะจะมีลักษณะคือท้องตึงและแข็งนะครับ เมื่อเราเอามือตบเบาๆ จะมีเสียงดังเหมือนเรา ตีหมอนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เกิดจากการได้รับแป้งเยอะมากจนเกินไปนะครับ มีใยอาหารน้อย หรือได้รับน้ำน้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นอาการของท้องอืดนะครับ เป็นอาการที่อันตรายมาก วิธีแก้ไขก็คืองดอาหารเม็ดนะครับ เพิ่มหญ้าเหมือนเดิมนะครับ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือใบกะเพรานะครับ ตัวนี้จะช่วยระบายแก๊สในกระเพาะของน้อง และอีกอย่างหนึ่งที่เราควรทำคู่กันไปก็คือทำยังไงก็ได้ให้น้องวิ่งนะครับ โดยการปล่อยให้น้องวิ่งแล้วเอาเท้าเขี่ยตูดของน้องนะครับ ช่วยในการกระตุ้นระบบ ทางเดินอาหาร หากนำน้องไปวิ่งแล้วกลับมาอยู่ในกรงลองสังเกตอึของน้องดูนะครับ หากมีการอึก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าน้องมีอาการดีขึ้นนะครับ หรืออาการท้องอืดลดน้อยลงนั่นเอง วิธีนี้ก็เป็นวิธีง่าย ๆนะครับ และผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่เลี้ยงกระต่ายนะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะไม่ได้สังเกตอึของน้องเลย แต่อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการแนะนำนะครับ ในการสังเกตอึของน้องแต่ละประเภทนะครับ เราสามารถช่วยแก้ไขปัญหาก่อนที่จะ สายจนเกินไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ